ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่จัดงานแต่งของพี่ยุ้ยแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนตามมาดูเลยอ่ะนี่ มันก็จะเป็นแบบอาคาร อาคารหนึ่งชั้นแบบนี้นะคะแบบเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมพอมาถึงแล้วก็ข้างในมันก็อุ่นมันไม่ได้หนาวแล้วเราก็จะถอดโค้ทไว้อย่างนี้คือดีมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากจะเป็นยูทูบเบอร์
เย้
ถ่ายรูปให้แม่หน่อยโอ้ยหนูก็ถ่ายกับแม่ด้วยสิโอ้ยถ่ายไม่สวย
เลมอนนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศด้านในไปมิกตูนไปดูอาหารกัน
Og du har fået tøj på?
Har du ikke, har du ikke præsenteret mig for din udkårne?
Yeah!
โอ้หอม หอมไหม
Har du selv derude?
หอม
Der er en, der godt vil have øh,
หอมมากเลย ใช่ไหม
Hvis man kan se i prisen.
นี่เขาก็มาพาไป
Så skal vi bare få en
หุยดูมันขึ้นน่ารักอีกแล้วเนี่ย
Jeg har kun, øh, jeg har kun, øh,
Jeg ved ikke, hvor mange. Øh,
Jeg fatter ikke.
ว้าว
En, to. To og en halv.
โอ้
Ja, flot fyr.
Smell good. โอ้
Øh,
beef
Beef. Ja.
Thank you. ก่อนที่จะเริ่มนะคะ ความวุ่นวาย
เพราะว่าชุดหลวม
ชุดหลวมนะคะ คุณแม่และคุณน้องก็ต้องช่วยเนรมิต
หน้าผมขย่มกันเองนะคะวันนี้
เข้าไปเลยค่ะ แม่ก็ไปถ่ายได้เลยค่ะ
ขอดูก่อนว่าย้อนแสงไหม
อ่ะโอเค ที่นี่นะคะ พอเรามาถึงงานอ่ะ ถ้าสังเกตดูก็คือแขกเขาจะยังไม่นั่งที่โต๊ะกัน เพราะว่าเขารอให้ถึงเวลาก่อน ซึ่งที่เนี่ยเวลาก็คือห้าโมงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ที่นี่ก็เราเริ่มงานห้าโมงเย็นอาหารจะออกเสิร์ฟห้าโมงเนี่ยลองมองดูเราลองแอบแพนกล้องนิดนึงทุกคนจะยังไม่เข้าโต๊ะเลย แต่ว่าระหว่างที่รออาหารที่เป็นอาหารจานหลักที่จะขึ้นโต๊ะอ่ะเขาก็จะมีอาหารที่ให้ทานเล่นได้พวกขนม พวกน้ำน้ำอัดลมเบียร์อะไรเงี้ย ก็คือเขาจะแช่ที่ตู้ไว้เราอะไปหยิบได้เลยเดี๋ยวพาไปดูเนาะไปไป
ไป
Can I record video? No. Okay.
เย่
<laughs>
Just say one in each.
แล้วเอาไว้ อันนี้ก็คือเป็นขนม ให้แขกระหว่างรอไปนั่งที่โต๊ะ
อารมณ์เหมือนก็ snack
เป็น snack แก๊บ แก๊บ
I will, I will only put the, that type in that and that type in that.
มีอันนี้ด้วย เออ มีอันนี้ด้วย มีอันนี้ก็จะเป็นขนมที่เขาวางไว้ให้ ก่อนที่จะเข้าไปนั่งโต๊ะด้านในใครอยากทานก็คือแบบหยิบทานได้เลย
โอเค
แล้วก็มีน้ำ น้ำก็คือเมื่อวานพี่โทนี่พาเรามา
อ่า
พาเรามาแบบจัดไว้ตั้งแต่เมื่อเย็นก่อนเริ่มงาน มีทั้งน้ำพวกโซดาน้ำอัดลม มีเบียร์ด้วยที่อยู่ในนี้ แต่ว่าทุกคนก็คือบริการตัวเองอยากดื่มอะไรก็หยิบไปเลย
เหมือนบุฟเฟ่ต์อะ
เออใช่ ก็มีสต็อกไว้ตรงนี้
ไป ขอเข้าพาไปดูในข้างในว่าแบบประมาณไหน คนเยอะเหรอ
อันนี้ เดี๋ยวแอบพาไปดูในครัวค่ะ
Det gør der på inspireret.
แต่ว่าครัวมาแค่บางส่วนนะ ยังมาไม่หมด นี่เข้ามาก็เป็นแบบนี้ อันนี้เหมือนเตรียมไว้ส่วนหนึ่งแล้ว
โอเค
อันนี้อะไรเหรอคะ
สลัด
อ๋อ เป็นสลัด
สลัดนะฮะ
ทานเลยนะ
จ้า
ข้างในนี้มีน้ำมีอะไรนะอ้วน
ข้าว อ๋อมีข้าวด้วย
ข้าว
Let's get the book.
โอ้ข้าวสวยนะครับ
เออจะขาดข้าวไปได้ อันนี้ยำเหรอคะ
เออน้ำยำ ทำน้ำยำอืม
เตรียมเตรียมไว้
นึงค่ะ
เออ
รอให้แขกมาก่อน อ๋อโอเคค่อยยำตอนที่มีแขกมา
น้ำยำแบบ
สำหรับอันนี้น้ำยำ
น้ำยำ
น่าทานมาก
อันเนี้ยเตรียม
โอ้โหดูแซ่บมาก
เตรียมผัด ยังไม่ได้
ว้าว
เขาเริ่มนั่งแล้ว
อ่ะตอนนี้เขาก็เริ่มนั่งกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปหยิบเบียร์โรยอที่พี่กินเมื่อวานก็ได้
พี่เบิร์ดอยู่ฝั่ง
ตอนนี้เราเข้ามานั่งกันที่โต๊ะแล้วเนาะ
ใช
คือ่เราก็พยายามแบบให้เห็นแค่หน้าพวกเราเพราะว่าเพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่าแบบเดี๋ยว
มันจะไปติด
ติด พี ดี พี เอ
เออไม่เพราะว่าเขาทุกคนแหละที่ไทยก็เหมือนกันเนาะเขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวนะฮะเราก็เลยโอเคโอเค
ใช่ใช่ มีสองอัน
อันนี้เขาเรียกว่า
Welcome drink
welcome drink เนาะเราก็ไปคนละสีเดี๋ยวเราไปกินที่โต๊ะ
นะสี
โอเคอ่ะว่าเมื่อกี้เราไปได้เขาเรียกว่า
Welcome drink
เดี๋ยวจะมาชิมว่ามันคือน้ำอะไรนะฮะ
โอ้
ละออจะปีนะ
เหมือน ฟูมูล
อ่าใช่ใช่อร่อยหวานๆนะครับ
ชุดแบบนี้นะเยอะแยะแต่ไม่ได้ใส่ก็เอาโบยเวงมวย
เดี๋ยวเราจะพามาดูว่าอาหารวันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเขาเป็นเอ่อเหมือนบุฟเฟ่ต์เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกช้อนส้อมมีดช้อนนะฮะแล้วก็จานไว้แบบตักมาใส่แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเมื่อกี้แกพูดว่าไงนะ
ไม่รู้มันยาว
อ่าไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรอ่ะแต่มันเหมือนชีสป่ะ
เออเหมือนมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย
ชีสแล้วก็มันมันใช่ อ่าโอเคเดี๋ยวนี้รอรอเขาเปิดพร้อมกันเนาะค่อยดูพร้อมกัน
อันนี้น่าจะเป็นบอกแบบเผ็ดไม่เผ็ดอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ ใช่ใช่เนี่ยมันมีมันมีบอก อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกสลัดเนาะสลัดไอ้พวกมะเขือเทศอะไรเงี้ยไว้เป็นทานเป็นสลัด เดี๋ยวเนาะเขาย่างอยู่ข้างนอกนะครับ โอเค
Jeg ved heller ikke, om der er en retning. Jeg håber bare.
Jom.
Ja, så vil du huske, hvad det hedder?
Jeg tror, det hedder Jom, og jeg tror, jeg.
Så skal den måske derover.
ตอนนี้กำลังคุยกันว่าแบบเออถ้าเป็นงานตัวเองเนี่ยเราจะจัดแบบง่ายๆแบบนี้เลยหรือเปล่า ไม่ได้มี พิธีรีตองอะไรมากเนาะ
รวมรวมเพื่อนปาร์ตี้
อ่า
แต่ว่าจะสนุกกว่านี้อยู่เพราะว่าจะมีเพลงด้วย
ใช่เพราะว่าน้ำหวานเป็นคนชอบร้องเพลงมาก ต้องมีคาราโอเกะอ่า
วันนี้มีอาหารเยอะมากเลยค่ะใช่ไหมวันนี้มีอาหารเยอะมากเลยใช่ไหม ใช่ไหมครับ อาหารเยอะมาก จานที่เท่าไหร่แล้ว
สาม
เบียร์กระป๋องที่เท่าไหร่แล้ว
หก หมดไปหนึ่งแพ็คอะ
วันนี้อร่อยไหมครับ วันนี้ทานอะไรบ้างครับ กินอะไรไปบ้างเมื่อกี้ หมูยอไหม มีหมูยอไหมเมื่อกี้ มีแล้วก็มีผัดหมี่ใช่ไหม อร่อยใช่ไหมครับอร่อยไหนเยี่ยมยกเยี่ยมไงกดไลค์ อย่างนี้ good
เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาเหมือนมีพิธีการนิดหนึ่งถูกไหม
อืม
มันเรียกว่าพิธีการได้หรือเปล่าก็ไม่รู้มัน feel แบบ เขาเขาพูดนิดหน่อย
ร่วมยินดีกับบ่าวสาวอะไรแบบนั้น
อ่าแล้วก็ชนแก้วนะ
ใช่เขาเรียกว่าเหมือนชัยโยอ่ะเออ
อ่า อ่า
<laughs> อ่ะ ตอนนี้ก็เหมือนเป็นช่วงสุดท้าย เป็นช่วงสุดท้ายของแบบงานแล้ว
อ่า
เขาก็จะแบบเชิญให้แขกอะไปทานชากาแฟ แล้วก็จะมีเค้กอะไรอย่างเงี้ยเนาะช่วงสุดท้ายแล้ว
ใช่ จะไปเลยนะอะไรเงี้ยมันก็
เออ
นั่งได้ยาวๆไป
ใช่ โอเค ไปดูกันค่ะ นี่มาดูเค้กค่ะดู
เอาเค้กด้วย มาถ่ายมา ไม่ได้ถ่ายอาหาร เอาเค้กก่อนเอาเค้กก่อน
เจ้าภาพ
โอ้โหเจ้าภาพเจ้าภาพเดนมาร์กบอก
เธอเอาจานมาใส่แล้วเป็นตัวตัก
มามาอาจารย์มาใส่จานเร็ว เอาอันเนี้ย
จานไหนคะ
ไหม
เอาแค่เนี้ย
อันเนี้ยครับ
อยากลองไหมคะอย่าอย่าเนี่ยมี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 นี่ด้วย
ค่ะ ไม่อยากช็อกโกแลตอ่ะ อยากกาแฟค่ะ
ช็อกโกแลตเค้ก
ให้
We have brownie we have chocolate cake
กาแฟก็มีกาแฟ ให้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้อาถ้าเป็นเวลาประมาณกี่โมงนะ
สองอะไรนะคะ
สองทุ่มใช่ไหมคะ
ที่เมื่อสองทุ่มจากอีกสิบห้านาที
ที่ที่นี่อะ
ทำไมคนที่นี่เขาดื่มกาแฟได้ตลอดเวลาเลย
สองทุ่ม
ที่ไทยช็อกโกแลต we have เหลว
ใช่ใช่
ดื่มแทนน้ำดื่มแทนน้ำกันเลย
อ่า
แต่เขาก็นอนหลับ
ใช่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ กาแฟที่เนี่ยจะจะไม่รสไม่รสจัดไม่เข้ม
อ่
อ่
จะรสธรรมดาธรรมดา
า
มันก็เลยเหมือนเราดื่มน้ำ
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ
โอเคขอบคุณค่ะ เหมือนดื่มอัลกอลิก นี้นะคะเราก็ได้ เค้กแล้ว
แล้วก็เราก็ยัง
ได้เบียร์อีกแล้วไหนบอกว่าเมื่อกี้กระป๋องสุดท้ายไง
ดื่มเบียร์อยู่นะครับ ไม่มันมาจากไหนก็ไม่รู้มันลอยมา
โอเค ไปทานเค้กกันค่ะสิ
<laughs>
แนะนำหน่อยค่ะ
เราก็กินอันเนี้ย
ใช่อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายของความแบบตัวเนี้ย
ขึ้นบันไดไม่ได้นะ
มันเหมือนออกนมนมกาแฟกาแฟแต่ตัวนี้ก็คือเหล้าเหล้านะเหล้าก็คือขวดเนี้ย อ่ามันเป็นเนี่ย
ไม่กล้ากินนะ
ไม่เขาเคยไปบ้านตัวเคยอยู่ด้วย
นี่นะคะ
อันนี้เหล้าใส่นม
มีอีกอันหนึ่งเหมือนยาแก้ไออ่ะเอาดูไหม
อืม อืมมันมันอารมณ์เหมือนกาแฟพวกแบบ ลาเต้อะ แต่หวานกว่าลาเต้มากแล้วก็เหมือน เหมือนเหมือนกาแฟที่ใส่นมข้นเยอะๆกาแฟโบราณ
แล้วมองไม่รู้เรื่องนะแบบเนี้ย
ใช่เพราะว่ามันหวานนะเหมือนกินอร่อยไปเรื่อย
กี่เปอร์เซ็นต์
เวลาเขากินกาแฟเขาจะ
สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ป่ะ
ๆสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่แต่ว่าตอนดื่มไปมันรู้สึกร้อนอยู่นะคะ
ร้อนตอนคอ
แต่ว่า
อันนี้สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ดูลูกกิน
แต่ว่ารสชาติดี เอาใหม่สิ
เขารู้จักอธิบายเนาะ
มาเนี่ยของพี่เนี่ย
อ๋อ อ๋อ แล้วที่นี่นะคะพอ ที่นี่คือพอเราจัดงานเสร็จแล้วก็ต้องเก็บของให้เขาคืนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้เก็บงานใช่ไหมคะ
ช่วงเก็บช่วงเก็บงาน
เก็บงานเก็บไปด้วย
ช่วงเก็บงาน
เก็บเมาด้วย
อ้าว
สำหรับวันนี้งานก็จบลงแล้วนะคะ ด้วยน้ำมือของพวกเรา
<laughs>
โต๊ะเก้าอี้ไม่เหลือ สุดยอด
เพราะว่าเก็บแล้ว